สวัสดีค่ะ งานทางด้านอาหารสัตว์น้ำของสาขาวิชาประมงนะคะ ก็จะมีขั้นตอนที่จะมาเล่าให้ฟังดังนี้นะคะ เริ่มแรกเราต้องรู้ก่อนว่าสัตว์น้ำที่เราจะผลิตอาหารให้นั้นน่ะเป็นสัตว์น้ำที่กินอะไรเป็นอาหาร ถ้าเป็นสัตว์น้ำที่กินพืชเช่นปลานิลนะคะ เราก็คำนวณสูตรอาหารให้มีคาร์โบไฮเดรตได้มากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นการลดต้นทุนการผลิตอาหารสัตว์น้ำไปนะคะ เมื่อเราคำนวณสูตรอาหารได้แล้วนะคะ เราก็นำวัตถุดิบที่มีในสูตรอาหารที่เราคำนวณแล้วนั้นเนี่ยมาชั่งนะคะ ให้ได้ตามสูตรที่เราคำนวณไว้ วัตถุดิบที่เราจะใช้นะคะ เราก็จะต้องทำการตรวจสอบก่อนว่าเขามีสารเคมีปนมาไหม มียูเรียปนมาไหมนะคะวัตถุดิบที่เราใช้นะคะ ก็จะเน้นที่ปลาป่น ซึ่งเป็นวัตถุดิบอาหารโปรตีนสูงจากสัตว์นะคะ อีกตัวหนึ่งที่เราต้องคำนึงถึงก็คือวัตถุดิบโปรตีนสูงจากพืช นั่นก็คือกากถั่วเหลืองค่ะ จากนั้นเราก็สามารถที่จะใส่วัตถุดิบประเภทพืชที่มีกากใยได้ เนื่องจากว่าเราจะผลิตอาหารให้ปลากินพืชนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวลดต้นทุนเนื่องจากว่ามันจะมีราคาถูกนะคะ ก็ได้แก่ข้าวโพด ปลายข้าว ลำละเอียดนะคะ ซึ่งในการผลิตอาหารในวันนี้เนี่ยเราจะใช้ใบกระถินป่นมาเข้ามาช่วยด้วยนะคะ ให้ลดต้นทุนค่ะ จากนั้นที่เราจะต้องใส่ก็คือวิตามินและแร่ธาตุ สองอันนี้เราจะซื้อมาในรูปของวิตามินแร่ธาตุรวมนะคะ ซึ่งจะรวมกันเลยทีเดียวไม่ต้องมานั่งชั่งแยกนะคะจากนั้นเราก็เพิ่มพลังงานให้ในอาหารนี้โดยการใส่น้ำมันปลาค่ะ เมื่อเราชั่งได้ปริมาณตามที่ต้องการละ เราก็นำวัตถุดิบนั้นเนี่ยไปทำการบดนะคะ ให้มีขนาด เอ่อ เล็กประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ผสมกันได้ทุกทุกส่วนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เราก็ทำการผสมวัตถุดิบชนิดแห้งก่อน แล้วก็เติมวัตถุดิบที่เป็นน้ำเช่นไขมันเนี้ยลงไป ในการผสมเนี่ยนะคะ เราจะต้องใส่น้ำเพื่อเพิ่มความชื้นไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ทำการผสมจนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เมื่อทำการบีบ เอ่อ อาหารที่เราผสมแล้วเนี่ยมันก็เป็นก้อนนะคะ จากนั้นพอเราผสมเสร็จแล้วก็นำเข้าเครื่องอัดเม็ดนะคะซึ่งเครื่องอัดเม็ดที่เราจะสาธิตให้ดูในวันนี้เป็นเครื่องอัดเม็ดชนิดลอยน้ำนะคะ พอเราผลิตอาหารเม็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในการผลิตตรงนี้มันจะมีทั้งความร้อนและความชื้น เราจะต้องนำมาลดความชื้นด้วยการนำไปเข้าตู้อบ ซึ่งถ้าเป็นเกษตรกรที่ไม่มีตู้อบในขั้นตอนนี้เราใช้การตากแดดได้นะคะ ซึ่งในการอบเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการใกล้เคียงกับแดดธรรมชาติก็คืออบที่อุณหภูมิ หกสิบ องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็อบทิ้งไว้ประมาณ หก ชั่วโมง จากนั้นเราก็ทำการผึ่งลมให้แห้ง แล้วก็บรรจุใส่ถุงเพื่อเก็บให้สัตว์น้ำไว้ใช้ได้ต่อไปนะคะ ถ้าสำหรับงานทางด้านอาหารสัตว์น้ำนะคะ วันนี้เราก็ได้สาธิตการผลิตอาหารสัตว์น้ำสำหรับปลากินพืชนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หากมีข้อสงสัยหรืออยากซักถามอะไรก็ติดต่อมาที่สาขาวิชาประมง คณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติได้เลยนะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ